การทำออนไลน์มันไม่ใช่การโพสต์ไปส่งๆนะคะ แต่มันคือการสื่อสารกับคนที่ใช่ สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดในการทำออนไลน์อ่ะก็คือการที่เราไม่ได้วิเคราะห์ลูกค้าก่อนเลย มันเปรียบเทียบกับการเหมือนยิงปืนไปในอากาศอ่ะทุกคนยิงปืนขึ้นฟ้าปุ้ง แล้วไม่ได้นกสักตัวนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเอาอะไร เราจะแบบกลุ่มลูกค้าเราเป็นใคร แล้วเราก็คิดว่า เอ้ย เราก็แค่โพสต์โพสต์ไป เดี๋ยวมันก็มีงานทำ เดี๋ยวสปอนเซอร์ก็เข้าเองแหละมั้ง ถ้าเรารู้จักลูกค้าของเราชัดมากพออ่ะ จนเราโพสต์โพสต์โพสต์แบบสิ่งที่เขาต้องการไปอ่ะ เขาก็จะรู้สึกว่านี่แหละ คือสิ่งที่เขาอ่ะต้องการจริงๆ แล้วเขาก็จะมาซื้อกับเรา และถามว่าทำไมเราต้องวิเคราะห์ลูกค้าก่อนที่จะทำออนไลน์ด้วย คือเวลาที่เราจะสื่อสารกับใครสักคนเนี่ย เราต้องรู้ก่อนใช่ปะว่าเขาอายุเยอะกว่าเราไหม หรือเขาอายุเท่าเรา หรือเขาเด็กกว่าเรา การพูดของเราอ่ะมันก็จะแตกต่างกันหมดเลย คือหลังจากที่เราอ่ะใช้คำว่าแบบ เฮ้ยเธอเธออะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูกลายเป็นแบบเหมือนเราคุยกับเพื่อนมากขึ้นน่ะก่อนหน้าเนี่ยคือเราไม่เคยวิเคราะห์ลูกค้าเลยว่า เอ้ย ลูกค้าเราเป็นใคร เราอยากให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เราพูดเหมือนเราคุยกับแบบผู้ใหญ่อะ เออ แล้วมันไม่ได้ตรงกลุ่มลูกค้าไง แต่หลังจากที่เราพูดแบบเธอเธอ แล้วก็พูดโทนเสียงให้มันเหมาะกับการคุยกับเพื่อนมากขึ้น หรือคนอายุเท่าๆกันอย่างเงี้ย คนก็กลายเป็นชอบมากขึ้นนะ แล้วพอเรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใครอ่ะ มันก็เหมือนเราเห็นแล้วว่าเราคุยกับใครอยู่อ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเราต้องการคุยกับคนอายุยี่สิบแปด แต่เราไปพูดเหมือนเราคุยกับเด็กอายุสิบแปดอ่ะ คือคนอายุยี่สิบแปดก็จะไม่ดูคลิปเรา และที่เรารู้ว่าลูกค้าเราเป็นใครอ่ะ เราสามารถเลือกโทนเสียง แล้วก็เลือกสไตล์ของคลิปที่ลูกค้าเราน่าจะชอบได้ แล้วมันก็มีโอกาสสูงมากขึ้นที่จะทำให้เขาติดตามเราหรือว่าซื้อกับเรา ข้อที่สองเนี่ยก็คือการรู้ปัญหาที่แท้จริงของลูกค้าเราว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ อย่างเช่นคนที่ทำออนไลน์อ่ะ นุ่นเข้าใจเลยว่าบางทีมันรู้สึกว่ามันไม่มีเวลา แล้วมันก็แบบอยากทำคลิปหรือว่าอยากจะสร้างรายได้เสริมออนไลน์จริงๆ นุ่นก็เลยสร้างระบบการทำคอนเทนต์ออนไลน์ Planner ขึ้นมาเนี่ยแหละ เพื่อที่จะให้ทุกคนจัดเรียงการทำออนไลน์ได้แบบมีประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้เวลาน้อยลง ใช้พลังงานน้อยลง แต่ว่าสื่อสารให้ตรงจุดกลุ่มลูกค้ามากขึ้นหรือว่าคนที่ทำออนไลน์มาสักพักแล้วอ่ะ บางทีก็จะมีอาการแบบ burnout หลงทาง นุ่นก็สามารถทำคอนเทนต์ได้ถูกคนมากขึ้น เพราะว่านุ่นรู้ว่าจริงๆแล้วปัญหาของคนที่ทำคอนเทนต์น่ะคืออะไร แล้วแบบทำไมมันถึงไม่สร้างเงินสักที ข้อที่สามเนี่ยคือเราต้องรู้ว่าเขาอะต้องการอะไร พอเรารู้ว่าจริงๆแล้วอะเขาต้องการอะไรอะ มันจะทำให้เราขายแบบไม่ยัดเยียด ขายแบบไม่ต้อง hard sell ขายแบบเฉยๆอะ คือการวิเคราะห์ลูกค้ามันสำคัญมาก เพราะแบบนี้แหละ เพราะเหมือนเราต้องไปนั่งอยู่ในใจเขาก่อน เราต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร เขาแบบมี pain point อะไรในชีวิต มีปัญหาอะไรในชีวิต แล้วเขาต้องการแก้ปัญหาเรื่องอะไร ข้อที่สี่เนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าลูกค้าของเราอ่ะเขาชอบเล่นแพลตฟอร์มไหน ไม่ใช่ว่า TikTok มาแรงต้องเล่นแต่ TikTok อย่างเดียว ถ้าเรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราอ่ะ feel วัยอายุแบบ สี่สิบห้าสิบ อย่างเงี้ย เขาชอบ Facebook มากกว่า เขาอาจจะไม่ค่อยเล่น TikTok ก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะชอบเล่น YouTube มากกว่าหรือเปล่า เอ้ยลูกค้าเราเขาแบบเป็นแนวไหน ไม่ใช่แค่อายุ แต่อายุก็มีส่วนว่าพออายุเท่าเนี้ยคนก็จะชอบเล่นแบบนี้ อย่างเช่นวัยเพื่อนๆเราอ่ะก็จะชอบเล่น ไอ จี ไง ข้อที่ห้าเนี่ยก็คือเราต้องสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งให้ได้ คือเวลาที่เราอะรู้แล้วว่าเออใครเป็นคู่แข่งเราอะ แล้วเราอะต้องเติมเต็มในสิ่งที่คู่แข่งอะไม่มีให้ได้ เราต้องไปดูว่าลูกค้าอาจจะเม้นอะไรในวิดีโอของคู่แข่งเราอะว่าเขาต้องการอะไรจริงๆอย่างเงี้ย แล้วพอเรารู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรแต่คู่แข่งเราอาจจะยังไม่ได้ทำ เราก็อาจจะทำ Product อันนั้นนะขึ้นมาตอบปัญหา หรือว่าแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ อย่างเช่นกลุ่มลูกค้าที่แบบต้องการทำคอนเทนต์เป็นรายได้เสริมจนถึงแบบอาจจะทำเป็นอาชีพจริงจังเนี่ย คือเขาอาจจะมีปัญหาว่ามีไอเดียเยอะก็จริง แต่ว่ามันจัดการไอเดียไม่ถูก แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มเล่าตั้งแต่ตรงไหน ให้มันน่าสนใจ ลงคลิปไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอ ผู้ติดตามก็ไม่โต แล้วก็ไม่ได้ผลลัพธ์ พอทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะเริ่มรู้สึกว่าแบบเรามาถูกทางหรือเปล่า คือคนที่แบบว่าเป็น content creator มันต้องใจเย็นใช่ปะ แต่พอทำมาเรื่อยๆแล้วอะแล้วมันไม่เห็นมีผลลัพธ์ ไม่มีสปอนเซอร์ แล้วก็ไม่ได้ของฟรี คือไม่ได้ขายของไม่ได้อะไรเลย ไม่เห็นแบบผลลัพธ์เลยอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกท้อแล้วก็burnout ไปได้ เขาอาจจะอยากมีระบบในการทำคอนเทนต์ให้มันดู professional มากขึ้น ทำยังไงให้เติบโตได้เร็วโดยที่เราไม่ต้องแข่งกับใคร แล้วก็ไม่ต้องหลงทางอีกแล้ว นุ่นก็เลยมีคอร์สสอนทำคอนเทนต์สร้างรายได้เสริมขึ้นมา เผื่อว่าใครที่กำลังมีปัญหาเดียวกันก็คือคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วทำยังไงถึงจะเห็นผลลัพธ์ แล้วจะทำระบบยังไงให้การทำคอนเทนต์ของเรามีประสิทธิภาพ แล้วก็ง่ายประหยัดเวลามากที่สุด เอาจริงๆบางคนอ่ะเขาก็มีงานประจำใช่ป่ะ แต่ทำไมเขาถึงทำคอนเทนต์ได้แบบเยอะมากๆ แล้วก็เห็นผลลัพธ์อ่ะ จริงๆแล้วเพราะว่าเขามีระบบที่ดี คือเขามีการคิดที่ถูกต้องอ่ะ มันก็เลยทำให้การเติบโตมันเป็นไปได้จริง ถึงแม้ว่าเขาจะมีเวลาแบบอาจจะหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงต่อวัน ใครที่สนใจคอร์สสอนสร้างคอนเทนต์ให้เป็นรายได้เสริมเนี่ย ก็สามารถที่จะทักนุ่นมาได้เลย ตามนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท ในคอร์สเนี้ยนุ่นจะมีแถมสอนตัดต่อใน CapCut ด้วย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วการตัดต่อเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่คนต้องการในตลาดเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าคุณตัดต่อเป็น แล้วก็โปรโมตตัวเองเป็น ทำให้คนรู้ว่าเออคุณสามารถทำได้ แล้วก็อาจจะรับจ้างตัดต่อหรือว่าอะไรสามารถต่อยอดตามที่เราถนัดได้เลยอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แถมนะคะ ก็คือเป็น Notion Template Content Planner ที่เอาไว้วางแผนคอนเทนต์ให้เป็นระบบ เพราะว่า Notion อ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบคนต่างชาติพวกยูทูบเบอร์เขาใช้กันมานานมากแล้ว แต่ว่าคนไทยยังไม่ได้ใช้แล้วแบบนุ่นเพิ่งมาใช้ปีนี้แล้วมันแบบดีมากๆอ่ะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ใช้ด้วย เผื่อใครที่แบบยังไม่รู้จัก Notion นะคะ มันเป็นระบบการจัดการคอนเทนต์ที่ work มาก ใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมานะคะ